สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุพรรษา อุปแก้ว วันนี้จะมาสอนการบันทึกรายการค้าในโปรแกรม SmartBid นะคะ บันทึกรายการค้าของปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ เรามาเริ่มวันแรกเลยนะคะ คือวันที่ สอง มกราคมค่ะ ขายเชื่อเครื่องถ่ายเอกสารเครื่องละ สามหมื่นสี่พัน บาท จำนวน สอง เครื่องให้กับบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด โดยออกใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบแจ้งหนี้เลขที่อ้างอิง เอส ไอ ศูนย์ศูนย์หนึ่งทับศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง ตอนนี้เราอยู่หน้าโปรแกรมนะคะ เราจะเข้าที่ระบบขายและรับจองสินค้าค่ะ ไปที่ Workflow นะคะ ให้เลือก Invoice สินค้าค่ะ เลือกขายเชื่อนะคะ เล่มเอกสาร ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ขายเชื่อสินค้ากดโอเคค่ะ เมื่อเราเข้ามานะคะ ให้เรากด เอฟ สาม เพื่อเพิ่มค่ะ เลขที่และเลขที่อ้างอิงนะคะ เราจะให้โปรแกรมรันให้อัตโนมัติ ให้กด Enter มาที่วันที่ค่ะ วันที่ให้เราใส่วันที่ สอง มกราคม หกสิบ นะคะ เดือนปีที่ยื่นภาษี ให้เรากดโอเคค่ะ มาที่ชื่อย่อลูกค้านะคะ ให้เรากดจุด Enter ค่ะ เราขายสินค้าให้กับบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนะคะ ให้เราเลือกบริษัทโตโยต้าแล้วกด Enter ค่ะ กดโอเคค่ะ เรามาที่รายการสินค้าค่ะ ช่อง T ให้กดจุด Enter ค่ะ เลือกหนึ่งคือสินค้าสำเร็จรูปค่ะ เรามาที่ช่องชื่อสินค้าทับชุดสินค้านะคะ ให้กดจุด Enter ค่ะ เราขายเครื่องถ่ายเอกสารนะคะ ให้เลือกเครื่องถ่ายเอกสารค่ะ มาที่ช่องจำนวนนะคะ เราขายสองเครื่องค่ะ ให้ใส่เลขสองที่ช่องจำนวนค่ะ แล้วกด Enter นะคะ ระบุจำนวนสินค้าและหน่วยนับให้กดโอเคค่ะ โปรแกรมจะคำนวณมูลค่าให้เราอัตโนมัตินะคะ เสร็จแล้วให้กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ เราจะมาตรวจสอบนะคะ ถูกต้องแล้วให้กด เอฟ สิบ ค่ะ โปรแกรมจะถามว่าเราต้องการพิมพ์ไหม ให้กด No ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ รายการค้าวันที่ สอง มกราคม ให้กด Escape เพื่อออกค่ะ